สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ ISUZU MUX ปี 2022 คันนี้นะครับ มาติดเป็นตัวของพรม 5D ตรงรุ่น เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างเผื่อจะเป็นตัวอย่างให้แค่หลายๆ คนนะครับ ที่กำลังเลือกหาติดตัวของพรมนะครับ วิธีที่เราจะเลือกสีของพรมนะครับ แนะนำให้เราดูภายในกันก่อนเลย ภายในตัวนี้นะครับ ตัดด้วย 3 สีก็คือด้ายนะครับที่เป็นสีขาว แล้วก็ตัวพื้นนะครับที่เป็นสีดำแล้วก็จะมีเบาะที่เป็นสีอิฐนั่นเอง พรม 5D ตัวนี้นะครับ เราก็เลยแนะนำเป็น 3 สี น้ำตาลเข้มนะครับดำด้ายครีม แล้วก็น้ำตาลอ่อนนั่นเอง 3 สีนี้นะครับได้รับความนิยมมากๆ ในตัวของ ISUZU MUX รุ่นนี้สีนี้นะครับ ส่วนวิธีที่เราจะดูว่าพรมของตัวนี้นะครับ ดีหรือไม่ดี 1นะครับ เราเอามือกดเลย ถ้าตัวนี้กดลงไปแล้วเนี่ยมัน แน่นนะครับ รู้สึกได้ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในนะครับ แน่นๆ แบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็น XPE นะครับทำให้เรารู้ได้ว่า มันไม่มีกลิ่นไม่ดูดซึมน้ำนะครับ อันนี้เป็นข้อดีมากๆ พอไม่มีกลิ่นไม่ดูดซึมน้ำนะครับ จะไม่สกปรกแล้วก็ไม่มีเชื้อราอีกด้วย 2นะครับ วิธีที่เราจะจับหนังนะครับ ถ้ามีหลายๆแบบเนี่ยจับดูง่ายเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ เวลาเราจับหนังแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้แน่นอนครับว่าหนังประมาณนี้เกรดโอเคไหมสำหรับตัวนี้เป็น PU อายุการใช้งานนะครับ 3-5 ปี แต่สำหรับคนที่ดูแลดีๆนะครับ 7 ปี 8 ปีเนี่ยสบายๆนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรา ส่วน ตรงคนขับนะครับ จะมีจุดพิเศษก็คือตรงนี้จะเป็นเนื้อยางพารานะครับทำให้เขาทนทานต่อบูทนะครับ หรือตัวของ ส้นสูงนั่นเอง จะสังเกตได้ว่าการติดตั้งเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ จะมี 3 จุดด้วยกัน 1 นะครับ จะมีตัวกิ๊บล็อกแบบนี้ 2 นะครับ ข้างล่างจะเป็นหนามเตยนะครับ แล้วก็บางจุดจะมีตีนตุ๊กแกเสริมลงไปอีกนะครับ วิธีที่เราจะใส่กิ๊บนะครับ เราก็ยัดเข้าไปได้เลยปุ๊บแบบนี้ มันก็จะเข้ารูปอยู่ตัวนะครับทำให้เวลาเราขับไปเรื่อยๆนะครับ มันจะไม่ไปขัดคันเร่ง หรือมันจะขยับไม่ได้นั่นเอง อันนี้เป็นจุดสำคัญมากๆสำหรับใครที่มองว่าพรม 5D นะครับ จะทำความสะอาดยังไงดีนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ คือเอาผ้าสะอาดเช็ด ถ้ามันสกปรกไม่มาก แต่ถ้าสกปรกมากนะครับ แนะนำว่านะครับ เอาลงมาฉีดน้ำได้เลย ส่วนแถว2นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ เข้ารูปทุกจุดนะครับ ทุกตรงเลย แล้วก็ข้างล่างนะครับ ก็ยังมีตัวของ พรม 5D อีกด้วยนะครับ แบบนี้เลยอยู่ในลักษณะนี้เลยนะครับ เนี่ยเข้ารูปทุกจุดไม่ว่าจะเป็นข้างบนหรือข้างล่าง ตรงไหนที่เป็นกำมะหยี่นะครับ ของเขาจะดูแลให้ทั้งหมด ข้างหลังก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยว ตัวนี้ก็ติดเป็นฟิล์มไฮคูลด้วยนะเดี๋ยวผมให้ดูเล็กน้อยเนาะ ส่วนเบาะคนนั่งนะครับก็จะมีความคล้ายกันเนาะ แล้วก็ที่จะให้ดูคือฟิล์มไฮคูลนะครับบานหน้าประมาณ 50% รอบคัน 60 นะครับ ความสว่างก็อยู่ประมาณนี้เลย นะครับ จะสังเกตได้ว่าใสเคลียร์มากๆแต่เราอยู่ข้างนอกเนี่ยค่อนข้างทึบมากๆนะครับ เนี่ยครับบานหน้า 50 รอบคัน 60 ฟิล์มเซรามิกข้อดีของเขาคือมีการปรับแสงได้นะครับถ้าอยู่ในแดดตัวของเขาจะเข้มขึ้นอยู่ในร่มตัวของเขาจะอ่อนลงทำให้ขับในตอนกลางคืนง่ายและขับในตอนกลางวันได้ความเป็นส่วนตัวนั่นเอง สำคัญมากๆครับถ้าใครชอบงานแบบนี้ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ 055711701 ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชม